สวัสดีครับ เรามาต่อที่ อี พี สิบห้าจุดสี่ นะครับ ใน อี พี สิบห้าจุดสี่ ครับ จะพาทำส่วนนี้ครับ ระบบ Logout นะครับ หรือว่าออกจากระบบนะครับผม เมื่อเรามีการล็อกอินเข้าไปใช้ Controller Teacher เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการ Logout ออกมาด้วยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของระบบของเรานะครับผม ซึ่งระบบ Logout นะครับ ผมจะพาใช้โค้ดต้นแบบจากระบบแจ้งซ่อมเช่นเดิมนะครับผม อ่ะ เรากลับไปที่ระบบแจ้งซ่อมก่อนครับ ไปที่ Controller Login นะครับ เปิด Controller Login ขึ้นมาครับ จากนั้นมาที่ล่างสุดเลยครับ เห็นไหมครับ ฟังก์ชัน Logout นี่ครับ ฟังก์ชัน Logout ครับ คุณคัดลอกไปได้เลยนะครับ คัดลอกทั้งฟังก์ชันนะครับ จากนั้นกลับไปที่ Controller Login ซึ่งอยู่ในระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับ อ่ะ เรากลับไปที่ Controller Login นะครับ ที่อยู่ในเช็คชื่อออนไลน์ อ่ะ นี่ครับ Controller Login นะครับ มาด้านล่างสุดเลยครับ วางต่อจากฟังก์ชัน authent นะครับ อ่ะ นี่ครับ ทีนี้ครับ นิดนึงครับ จัดโค้ดนิดนึง ไฮไลท์ทั้งหมดแล้วก็กดปุ่มแท็บนะ ในคีย์บอร์ดนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ เมื่อมีการลิงก์นะครับ หรือว่าเรียกใช้งานฟังก์ชัน logout นะครับ ก็จะมีการเรียกใช้ตัว session ที่เป็นของ Sweet Alert ขึ้นมาใช้งานที่ชื่อว่า logout underscore success นะครับผม อ่ะ ให้เราคัดลอกชื่อตัวนี้ไปไว้ก่อนครับ และเราไปที่ view ครับ folder view folder template เปิด footer dot php ขึ้นมา อ่ะ เราจะมาสร้างเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับว่าถ้า logout ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะให้มีการแสดงอะไรหรือเปล่านะครับผม ถ้าสังเกตจากที่มีในตอนนี้นะครับ อ่ะ ที่เป็นคำสั่ง fetch data ตัวนี้ครับ session fetch data เนี่ย มันจะยังไม่มี logout success ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปคัดลอกมาครับ เพื่อทำเพิ่ม อ่ะ นี่ครับ logout underscore success จากนั้นครับเราก็คัดลอกตัวสุดท้ายของเรานะครับ ที่มาจาก login underscore error ครับ คัดลอกมาสร้างตัวแปรของ Sweet Alert อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อเรียกใช้งานในตอนที่ logout สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ก๊อปมาแล้วก็วาง แล้วก็เปลี่ยนครับ จาก login underscore error เป็น logout underscore success นะครับ อ่ะ แล้วก็ข้อความครับ อ่ะ logout สำเร็จ อ่า นี่ครับ หรือคุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ warning ตรงนี้ครับ เราจะเปลี่ยนเป็น success ครับ อ่า ไป copy มาจากล็อกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อ่า เป็น success อ่า นี่ครับผม สร้างตัวแปรสำหรับ Sweet Alert ที่เรียกมาใช้งาน เมื่อมีการออกจากระบบได้สำเร็จนะครับ หรือว่า log out สำเร็จนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ footer หนึ่งส่วน แล้วก็คลิกปิดไปครับ ต่อมาครับอ่ะ กลับมาที่ controller login นะครับใน เช็คชื่อออนไลน์ของเรา บรรทัดที่ สอง ครับ มีการเมื่อมีการคลิก ลิงก์หรือว่าเมนู logout นะครับ มันก็จะต้องถูก clear session ออกไปนะครับ ซึ่งในคำสั่งของตัว codeigniter นะครับ จะใช้คำสั่งนี้ครับ this session แล้วก็ under unset underscore user data นะครับ แล้วก็ใน array ครับ เราก็ต้องมีการ clear session นะครับ ที่เราได้สร้างไว้ออกไป ซึ่งของเรามีแค่ สอง อันนะนะครับผมก็จะมีนี่ครับ teacher underscore id แล้วก็ teacher underscore name นะครับผม ซึ่งในบรรทัดนี้นะครับ ในบรรทัดนี้เราสามารถไปคัดลอกจากด้านบนมาได้เลย อ่ะนี่ครับคำสั่งเดียวกันเลยเห็นไหมครับ นี่ครับคำสั่งเดียวกันเลย นะครับผม หรือตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับเหมือนกันอ่าเพราะว่า นะครับจุดประสงค์เราคือต้องการ clear session ออกมาครับสองตัวแปรก็จะมี teacher underscore id กับ teacher underscore name นะครับคัดลอกแล้วก็มาวางทับได้เลย อ่ะนี่ครับ แล้วก็วาง แล้วก็บรรทัด redirect ครับ อ่ะที่กำหนดให้เป็นค่าว่างแบบนี้ครับ ใน single quote ไม่ต้องพิมพ์อะไร ความหมายคือให้มัน redirect ไปที่ controller ตัวแรกที่ถูกเรียกใช้งานในระบบมาครับหรือว่าระบบเช็คชื่อนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้พาไปแก้ไขตัว route นะครับ router เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า ให้มีการเรียกใช้ controller ไหนขึ้นมาเป็น controller ตัวแรกนะครับผม เพราะฉะนั้นใน redirect ตรงนี้ครับ เราไม่ต้องพิมพ์ ว่า log ว่า login ไม่ต้องพิมพ์ว่า teacher ครับ เป็นค่าว่างแบบนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวตัว framework มันจัดการให้นะครับว่า กระโดดกลับไปนะครับ หรือวิ่งกลับไปหรือว่า redirect กลับไปที่ controller แรกที่ถูกเรียกใช้งานนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วในส่วนของฟังก์ชัน ต่อไปเราต้องไปสร้างลิงก์นะครับ ต้องไปสร้างลิงก์นะครับ ซึ่งลิงก์ของเรานะครับลิงก์ logout หรือว่าออกจากระบบของเรานะครับ เนี่ยครับเราจะสร้างไว้กับนี่ครับ ต่อจากหน้าหลักนี่แหละครับ นะครับ ต่อจากหน้าหลัก นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเข้าไปแก้โค้ดที่ไฟล์ไหนนะครับ ซึ่งพวกเมนูกับ footer ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ใน view แล้วก็ template นะครับผมอ่ะนี่ครับ มาที่โฟลเดอร์ view ก่อนนะ แล้วก็ template แล้วก็เปิด header dot php ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับเราหาตรงนี้ครับ อ่ะที่ชื่อว่า หน้าหลักนี่ครับ หน้าหลักนี่ครับ อ่ะอยู่ใน sidebar เมนูครับประมาณบรรทัดที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ จะเห็นแท็ก li ไหมครับ ให้เราคัดลอกมาเลยครับ คัดลอกเสร็จนะครับผมแล้วก็ วางเพิ่มอีก สอง อันนะครับสำหรับ login แล้วก็ logout นะครับ แล้วก็ ตัวหน้าหลักตรงนี้ครับ เราจะต้อง ให้เขา echo site ยู อาร์ แอล ครับ หรือว่าลิงก์ไปที่ controller teacher นะครับพิมพ์เพิ่มนิดนึงนะครับ teacher อ่ะนี่ครับ อันต่อมาครับ login อันต่อมาครับ logout อ่านี่ครับ login ไปที่ไหนก็ไปที่ลิงก์ไปที่ controller login นะครับผมไม่ต้อง slash index นะนะครับ มันรู้อยู่แล้วว่าฟังก์ชัน index ใน controller login คือฟังก์ชันแรกที่ต้องถูกเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับ แต่ logout ครับอ่าเราต้องลิงก์แบบนี้ครับ login ก่อนนะ อ้างอิง controller ก่อน แล้วก็ slash ด้วยชื่อฟังก์ชันก็คือ logout นะครับ logout อ่านี่ครับผมนะครับ ได้ สาม ลิงก์แบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับ ให้ดูชัดๆอ่ะนี่ครับอ่ะโอเคครับ จากนั้นเราลอง save refresh ดูผลลัพธ์นะครับอ่าเห็นไหมครับ มีมาเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ในส่วนของไอคอนนะครับผมอ่ะมันจะต้องไปเรียกใช้ตัวอ่า Font Awesome นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองแก้ดูนะ far logout ว่าได้ไหม น่าจะเป็น sign out อ่านะครับ far sign in อ่าเดี๋ยวลองดูว่าถูกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่ถูกเดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะต้องไปเรียกใช้ยังไงนะครับอ่านี่ครับได้ครับได้ได้ได้นะครับนะอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือสามารถไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ โดยใช้คลาสของ Font Awesome นะครับ นี่ครับผมพิมพ์ค้นหาคำนี้นะครับ นี่ครับ มาก็เจอเลยนี่ครับอ่าโดยใช้ไอคอนของ Font Awesome นะครับผมอ่านี่ครับก็ลองไปเลือกดูครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือถ้าเราขี้เกียจมาหาเราก็พิมพ์มาเลยครับอ่า i class icon i class วรรค icon logout อ่านี่ครับ logout นี่ครับ มันก็จะขึ้นให้เนี่ยมันจะขึ้นตัวอย่างให้นี่ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดู แล้วก็ดูว่าเขาใช้เรียกเรียกใช้คลาสแบบไหนนะครับผมมันก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ครับใส่ตรงนี้นะนี่ครับที่เป็น tag i i class far นะครับ fa ก่อนแล้วก็ fa ขีดด้วยชื่อของตัวไอคอนที่เราจะเรียกมาใช้งานนะครับ โดยที่เราก็ไปดูตัวอย่างจากเว็บไซต์ Font Awesome ก่อนนะครับผมอ่าโอเคครับได้หน้าตาแบบนี้นะครับอ่าอาจจะยังไม่ถูกใจใครหลายคน แต่ก็มีเวลาก็ลองไปหาดูนะครับผมอ่าคลิก login นะครับคลิก logout อ่า logout สำเร็จนะอ่าทีนี้ครับเรา login กันก่อน Login นะครับผม นี่ครับ username password อ่านี่ครับมาแล้วครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับข้างบนมันยังโชว์ที่เป็น print underscore r session อยู่นะครับในฟังก์ชัน index ของ controller teacher เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเอาออกครับ มันจะได้ไม่ดูรกนะครับ นี่ครับในฟังก์ชัน index ของ controller teacher นะครับนี่ครับ จะลบทิ้งก็ได้ครับ หรือว่าไฮไลท์หรือว่าคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่ออนาคตเราทำเพิ่มก็จะได้เปิดขึ้นมาเช็คนะครับผมอ่านี่นะครับอ่า slash สองอันนะ เครื่องหมายทับ สองอัน save refresh อ่านี่ครับผม เมื่อเรามีการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผม ปุ่มล็อกอินมันต้องหายไปเนาะ หรือว่าเมนูอ่าล็อกอินมันต้องหายไป มันต้องคงเหลือเฉพาะ logout นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมจะพาทำในคลิปต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ครับเราลองคลิก logout ดูครับ เห็นไหมครับ logout สำเร็จนะครับ หรือใครต้องการให้มี confirm นิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอล็อกอินเข้าไปก่อน จะพาสร้างตัว confirm ว่าคุณต้องการออกจากระบบนะครับจริงหรือไม่นะครับผม เราก็มาสร้างต่อจาก header ของเราครับนี่ครับ ในส่วนของ logout นะครับ ในส่วนของ logout อันนี้ผมจัดโค้ดนะครับ ให้มันดูง่ายนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องพิมพ์เพิ่มอ่ะทีนี้ครับมาที่ tag A นะ tag A เปิดนะครับ หลัง double quote นะครับที่ href นะ เราพิมพ์ on click อ่า on click นะครับ JavaScript แบบ basic basic นะครับ on click return วรรค confirm วงเล็บเปิดปิดนะปิดท้ายด้วย semicolon ในวงเล็บครับ พิมพ์คำว่า ยืนยัน การออกจากระบบนะครับอ่าหรือว่าคุณจะพิมพ์เป็นข้อความอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ตามนะครับความต้องการของคุณเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นคุณต้องการออกจากระบบจริงหรือไม่นะครับ ผมก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ให้โต้ตอบกับผู้ใช้เข้าไปนะครับอ่ะพิมพ์เข้าไปแล้วนะครับ ก็ต้องมา test นิดนึงว่ามันใช้งานได้ไหมอ่ะ refresh ก่อนนะนะครับ refresh ก่อน refresh เสร็จแล้วคลิก log out ครับ เห็นไหมครับ ยืนยันการออกจากระบบนะครับ ถ้าเราคลิก cancel นะครับ มันก็อยู่ที่เดิมนะครับ แต่ถ้าเราคลิกโอเคคลิกใหม่นะครับ คลิกโอเค มันก็ออกจากระบบไปเลยนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ระบบ logout ง่ายๆนะครับผม เปลี่ยนโค้ดแค่ไม่กี่จุดนะครับอ่ะในคลิปต่อไปครับ ก็จะเป็นพาสร้างเงื่อนไขนะครับในการซ่อนแสดงเมนู login logout นะครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ